สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กะวันที่ 14 พฤศจิกายน 63 นะคะ มื้อนี้กะมาเลาะเบิ่งสางเกาะอีกค่ะ เพราะว่าเคยเห็นเคยให้โชคให้ลาภอยู่สางเกาะ นี่ก็เลยมาแวะอีกค่ะ มาแวะเยี่ยมเยียนอีก เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภอีก สางกกอกบ่อน้ำกกอกนะคะ เพื่อเห็นตัวดี ถ้าบ่เห็นอยู่ในนี้ก็ให้ไปเข้าฝันเด้อค่ะ ให้เข้าฝัน บรรยากาศลมทง ลมพัดอยู่ในธง ในค้างในธงนะคะ
เลือก
รางวัลที่หนึ่งมีบ่นี่ เด่นตัวใดนี่ รางวัลที่หนึ่งดิ รางวัลที่สองที่สามก็ได้นะ มาให้เพิ่นถึงรางวัลเท่าไหร่ฮะ เพิ่นถืออยู่นั่นนี่
รางวัลที่สอง
วันที่สองเนาะ
บ่ถือที่หนึ่งก็เอาสองตัวก็เอา
รางวัลที่สอง สองตัวท้ายสองตัวดิ
หลายผัวอยู่นี่สองตัว รางวัลที่สอง
อ๋อ
เลขหน้าเลขท้ายอยู่
ค่ะ ค่ะ อยู่นี่หาบอกว่าคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่รางวัลที่หนึ่งยัง
ยังที่หนึ่งยัง โอ้ ไผถือเนี่ยเนาะ จังสิกระจอนกระจายนี่เนาะ โอ้ บอกเป็นหยัง เพิ่นมาหา
พอแล้วเลยด้า เอาอะไรอีก
เอา มีเสือสางกกอกพร้อม
ค่ะ มีค่ะ
เสือสางกกอกก็มีนะคะ
ตั้งก่อน
สางกกอกโอ้
จ้า
มีเสือ
มาเดี๋ยวนี้เลย
สัญลักษณ์พร้อมด้วยสางกกอก
เสื้อผ้าพีซี
ค่ะ
เสื้อผ้าหนู
มาหม่องนี้คือลมพัดเนาะ ลมพัดลมเพ พัดตัวเลขตัวเด็ดๆมาให้เด้อปู่เด้อ
มาแล้ว
ลมพัดตัวเด็ดๆมาให้
โอ้ย ต่อไปก็
ที่เคยให้เห็นแล้วก็ออก ก็ให้อันเห็นอีก อยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 3 ดอนทอย ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ให้ไปบอกโชคบอกลาภให้เด้อ ตามบ้านเลขที่ที่ลูกแจ้งนี่ล่ะ ไปเข้าฝัน ถ้าบ่เห็นอยู่ในนี้ก็ให้ไปเข้าฝันลูกแน่ ให้ได้โชคได้ลาภแน่ ให้ได้บุญกุศลผลบุญที่เราจะได้มาบูรณะนำกัน เพิ่นว่าให้บอกชื่อ บอกบ้านเลขที่ บอกชื่อ บอกนามสกุล บอกบ้านเลขที่ เพื่อว่าจะได้ไปถืก ไปเฮือน ไปซานก็ไปบอกอยู่เฮือนก็ได้ เพิ่นว่า ถ้าลางคนก็เห็นอยู่นี่ บางคนก็ไปเข้าฝัน มาส่องสางนำกันนะคะ ส่องสางนำกัน เพื่อเห็นปู่ขาว เคยมาก่อนนั้นแล้วเห็น เพิ่นขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาให้เห็นนะ โอ้ น้ำแห้งลงไปหลายเติบเนาะ แต่ก่อนจะอยู่ขอบเทิงเลย ทีนี้ลงไปขอบใต้ละ ถ้าบ่เห็นตอนนี้ก็ให้ไปเข้าความฝันนะคะ หรือว่าให้เห็น ขออภินิหาร ขอปาฏิหาริย์นะคะ ขอปาฏิหาริย์ สร้าง เอาน้ำไปอาบ ไผเจ็บไผไข้เอาไปอาบ ว่าเซาว่าดีว่าซั่น อาบน้ำ ไหโบราณเด้อันนี้ฮะ ดูดิ
โบราณเพิ่นบ่มี
แม่น ดูดิ โอ้ บ่หาเห็นไหโบราณในไสได้ใด
เห็นอยู่บ่เจ้า
อันนี้ในต้นกล้วยเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นได้เพิ่นนี่ เพิ่นเห็นในปีกล้วยเพิ่นเหรอคะ ปีใด เพิ่นว่าเห็นในปีกล้วยได้งวดก่อนนะว่าซั่น ต้นนี้แหละเพิ่นว่า
นี่เลขสอง
ใส่คะ เอาเขาเห็นแล้วเจ้า
กอกล้วยนี่
จะเห็นเลขสองบ่
เลขสองแม่นบ่
ใส่
บ่เห็น
เลขสองบ่นะ
บ่เห็นนี่ล่ะ
อันจะคือเลขหาหักคือโค้งโค้ง
เออ
โค้งโค้งเข้ามาเป็นเลขอย่างจ้ะวะ
82บ่
จักแล้วเดี๋ยวโค้งโค้งค่ะดิ นี่มองนี่มองนี่ นะโค้งโค้งได้ค่ะดิ
มันใหญ่
ดิ นายยายเห็นบ่ยาย
ใส่ละ
นี่ดิ นี่
บ่เห็น
นี่ยายเห็นบ่นี่ นี่ยายเห็นบ่ น่ะเลขหยังจ้ะวะ
เจ้าบ่รู้
นี่จะเบิ่งเลขหยังจ้ะวะ
เจ้าข่อยบ่เห็น
ฮะ
เบิ่งข่อยสิเบียนมาทางพี่ข่อยบ่เห็น
บ่ น่าจะว่าเลขหยังนี่เบิ่งนะ
จักแล้ว
ดิ เลขหยังจ้ะวะ มาได้ยายเด้เด้เลขหยัง นี่เลขหยัง เห็นอยู่บ่ เห็นบ่เห็นบ่ยาย
นี่บ่
เออค่ะค่ะ
เลขสาม
เลขสามข้างเทิงดิ
คือจะว่าคือเลขสาม
บ่
อืม
เนาะ เลขสามบ่
แม่นอยู่บ่ ตาข่อยมันบ่ค่อยดียายเอ้ย
จักแล้ว เป็นเลข
เหลี่ยมตาก็ปานนี้
ข้างเทิงเลขหยังยายว่า
เลขสาม
ข้างเทิงค่ะดิ
ข่อยว่าเลขสามเด้
บ่
ทางเทิงนั่น
ข้างเทิงนะคะ
จ้า
ข้างเทิงเลขหนึ่งเลขเจ็ดจ้ะว่า บ่
คือไปจังซั่นล่ะ
เลขสามดิ มาเบิ่งกับแม่นี่ จะว่าเลขหยัง
แต่ว่าเลขสามเนาะข้างเทิง
แม่นจ้ะ
เลขสามข่อย
ทางใต้ดิ
แต่นี่ก็แม่นคันแม่นแม่น63 6ทางหน้าเลขสามนี่
โอ้ค่ะ โอ้แม่นเนาะ
เออ
คือเลขหกติ63ติ763บ่
จักแล้ว
ทางเทิงให้เลขหยังจ้ะว่า ทางเทิงนะ
บนหนึ่งกับเจ็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
763
ค่ะ คือวางซั่นละ ตัวใต้เดจ้ะว่า ตัวใต้นี่
ตัว
ตัวใดจ้ะว่าจะเห็นเลขสองค่ะตัวใด
ตัวเทิง
เออตัวใหญ่นะข่อยเบิ่งตัวใหญ่ว่า
เทิง
บ่
อืม
ตัวเทิงนะ
จ้ะ
23เลยค่ะว่าจะเลขสอง
แม่ใหญ่ไลฟ์สดมาเบิ่งอันนี้จะไปเบิ่งอันนั้นเป็นของเก่ามาเบิ่งอันนี้ของใหม่นะ
ค่ะ ตัวใดคะ
นะมา
น้ำแดงขนมนมเนยว่าซั่น
ค่ะเพิ่นเป็นเด็กน้อยมองนี่
โอ้เป็นเด็กน้อยมองนี่ว่าซั่น จะเห็นเลขหยัง
ถ่ายชัดๆให้เพิ่นเบิ่งในกล้องดีๆน่ะ
นี่นะมองนี่นะ
กล้องละใสงามเนาะ
นะมองนี่นะ
เออไปใกล้เนาะใกล้
ใส่ใส่ใส่
แปดบ่แปดไปเจอ
ใส่ใส่
ตัวนี้แปดเนาะ
แปดตัว
นี่บ่
เออ
เออ
แปด
เออแปด
เป็น
นะ
แปด
ตัวนั้นว่ามันเจ็ด
ใส่
หาจ้าทางเลขแปดลงมา
นี่บ่
นี่เด้นี่ นี่หาผมเนาะ
แปดคือสัตว์แต่ซะฮะ
เออแปดซะ
แปดชัด
ห้าก็สัตว์ได้โอ้ยมีศูนย์พร้อมพอดี
แปด
เออศูนย์
นะ
มาดิ
เนาะ
ศูนย์อยู่ทั้งเลขแปด
แม่นแม่นบ่ข้อยเห็นอยู่ใต้พี่
ไต่
ใต้เลขแปดพี่
ไต่เขา
ใส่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 
เบิ่งดูไล่ตัวใดคือตัวใดไล่เบิ่ง
ข้อยเห็นหัน058ข้อยเห็น
เออ
058เออแม่น
แม่นบ่ยาย
แม่น
อันเดียวสั
058
เห็นคือกันอยู่ ใส่ใส่เขาเบิ่งดูกล้องข่อยคือบ่เที่ยงตรงซั่นฮะ
เออ นี่นี่บ่ศูนย์
ใส่ใส่ใส่ แม่นแม่นจ้ะใส่ใส่มือเจ้า
นี่ห้าบ่
ใส่ใส่มือเจ้าอยู่ไส เดี๋ยวขอถ่ายมือเจ้าก่อน เจ้าชี้ดู
นี่ศูนย์เนาะ
ค่ะค่ะ
นี่ห้ามองนี่
ค่ะ
นี่แปด
ค่ะ
058
ค่ะ
058แม่น
แม่นแม่น
058ให้หากษัตริย์เลขแปด
ป้าแปลกสัตว์ขนาดเลยแม่นค่ะ
ศูนย์กษัตริย์เนาะเนาะ
นี่แม่สัน10บ่
ห้ากษัตริย์ศูนย์กษัตริย์ผู้ใดศูนย์กษัตริย์
อย่าว่าเดี๋ยวออก10
ใส่ใส่ค่ะ
นี่เด้
เอาใส่ใส่
นี่นี่
เออเบิ่งดู
นี่ยังนี่
อันนี้10บ่เจ้าว่า
อืม
แม่นเลขหนึ่งอยู่บ่ฮึเลขหยัง
นี่
10หั่นแหละ
เออ10
10เนาะ
แม่นค่ะ
10
10หั่นแหละตัวนี้
ตัวใดแน่ล่ะ
ตัวพุ่น850เนาะ
เออ850นี่แหละ
แม่นค่ะ
850
บ่เลขดังนะเจ้า
เลขดังผู้ใด มีเลขดังบ่50ค่ะ
850
คำนวณ
เลขเขาเจ้าคำนวณบ่สูตรคำนวณ
สู่คำนวณติ บ่ เดี๋ยวขอยส่องเบิ่งอันเลขอะ
เดี๋ยวจ้อง
เลขอันนั้นก็
บอกโชคบอกลาภลูกหลานเด้อ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานตัว
ว่าให้ลูกโชคดีเด้อแต่ลูกเขาซื้อเลยเด้0550
ตัวนี้
ลูกซื้อแล้ว ขอให้เขาเด้อปู่เด้อ
ตัวนี้
อันนี้เขาว่าเป็นลูกหลานเด็ก เล็กน้อยว่าซั่นมองนี่ซั่น
เลขหนึ่ง
หึ
อันแม่ตานี่กับลูกเพิ่นก็ได้สิ
ตอนนี้กับลูก
อันนี้ยังไม่เป็น85บ่ยาย
ใส่ใส่
นี่แปดบ่นี่ห้าบ่ นี่ นี่นะ เห็นปะ
เออ
เห็นเป็น85
แม่น เอา ชัดอยู่ได้หาเลข 8
ชัดเด้เนี่ย8 ตัวนี้ก็นี่ขีดขึ้นมานี่มานี่
แม่น ค่ะ
5ไปว่า85
85ตัวนั้นเห็นผู้นั้นไปเห็นเป็น10เนาะ ผู้นะ
หลายคนหลายเห็นเนาะ
เออ แม่กับลูกเพิ่นว่าซั่น ใส่ก็เบิ่งซองก่อน
เพิ่นจะให้ลูกให้หลาน โปรดภัยลูกหลานอยู่ดอก
ปวดผาเลยเนาะ บ่ข่อยเคยมาได้นะเพิ่นได้
บ่
ข่อยเห็นตลอด แต่หากจักค่าหยังข่อยบ่ถือ
ก็เอาบ่เป็นเนาะ
เอาบ่เป็นบ่เลยใดเห็นอยู่หากบ่ตัดสินใจซื้อหั้นนะ วันนี้ตัดสินใจซื้อให้ถือเด้อ แต่มองนี่เนาะ มอง8หั้นเนาะ มี0เด้0มี0 8ก็ชัดชัด
058
แม่น
085 850ก็ได้ 058 850
085 แม่นแม่นค่ะ ค่ะ0ตัวนี้ อันนี้5อันนี้8เนี่ย มี8มี5แล้วก็มี0
ลองเบิ่งเพื่อเพิ่นให้
ค่ะ แม่นค่ะ นะคะ
อัน
ค่ะ
คนมาเห็นแปดหลายบ่อยู่
8 8กับ0
อันหมู่บ้านคู่บ้านคนงามมาซักอยู่นี่ล่ะ
โอ้
อัน ผู้ใหญ่
นี่ค่ะตัวนี้ก็ดี
มาแล้วมานั่งปุ๊บลง อยู่นี่ก็แปดได้นี่ เหรอพี่น่ะธรรมดาพี่สิเอาน้ำหาชนิดมาบา
แม่นค่ะ 8
พี่เป็นคนฝันเห็น เป็นหน่อยผู้หญิงผู้ชาย จะไม่ให้ข่อยมาอันเลี้ยงเล็กน้อยคักเนาะว่า
โอ้มีหญิงผู้ชาย
ในฝันบ่
มีผู้หญิงผู้ชายในฝันค่ะ
ในฝันบ่คะ
อืม
โอ้
นี่แหละทายในต้นนั่นแหละหลายคน
จ้า
มีหามี
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ อยู่ส่างกกอกนะคะนี่ ตาดีก็เห็นนะคะมีโชคมีลาภบุญ นำพาวาสนาส่งก็เห็นนะคะ บ่อน้ำกกอก ส่างกกอก ผู้ใดเห็น ผู้ใดอธิษฐานเอาก็ให้เข้าให้เห็น แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางให้ท่านมีแนวทางคิดและกะคูณหารเบิ่งในตา คิดในใจนะคะ ว่ามักตัวใดก็ดี ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นภยันตรายทั้งปวงนะคะ มีหยังกะถ่ายให้เบิ่ง มีหยังกะเล่าให้กันฟังนี่ล่ะค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ถ้ามีหยังกะจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคดีวันที่ 16 พฤศจิกา 2563 ค่ะ โชคดีมีชัยสุขุสุคนค่ะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีสบายสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า